คุณตำรวจครับสวัสดีครับผมคุณตำรวจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออพอดีว่าคือคืออย่างงี้ครับผมเห็นได้ข่าวว่าเขาบอกว่าให้ผมเหมือนเหมือนมาลองไอ้เนี่ยครับมามาลองมาลองเช็คคุณตำรวจให้ผมหน่อย คือเหมือนกับว่าตอนนี้คือ คืออย่างนี้คืออย่างนี้ครับคือเขาเขากำลังสงสัยกันว่าเรื่องความเร็วของรถตำรวจนะครับ
ไม่ครับ
ดีครับไม่พอดีคือเขาเออคือเหมือนกับว่าพวกแก๊งหลายๆแก๊งเนี่ยครับเขาพอดีเขามาฝากผมให้แบบเออเหมือนกับว่าแบบเขาบอกว่าให้ดูไว้มาคุยดีกว่าเพราะเขาบอกว่าดูไว้น่าจะแบบคุยได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ลำบากใจนะว่าผมก็ไม่อยากมาคุยว่าผมเออแบบมาคุยแล้วกลัวคุณตำรวจก็แบบเออจะมองว่าพวกผมแบบโวยวายอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งแบบหลายๆแก๊งอะเขามาครับเขาแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเออแบบดูไว้ไปไปไปลองดูดิความเร็วรถตำรวจแบบสามร้อยอย่างเงี้ยบอกรถรถล้านจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแล้วแบบพอคุยกับตำรวจเนี่ยตำรวจก็แบบเสียงตึงใส่ว่าแบบเอ้ยพอบอกรถเร็วเนี่ยตำรวจก็ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าแบบไม่คุยแล้วก็จับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเฮีย
ถ้ามีของผมก็คือแบบเมื่อเช้าครับ
ยังไงนะครับยังไง
กากินังคือแบบเขาบอกว่าเขาพูดกับผมว่าเนี่ยรถเร็วอย่างนี้เดี๋ยวให้นายกปรับอย่างเงี้ย
แล้วนี่เรื่องใครเนี่ย
ผมก็เลยไม่พูด
อยู่เฉยๆนะ
ผมก็เลยไม่พูด
ปัญหาอะไรที่เรื่องใครเนี่ย
แค่นั้นไง
ขับไล่เฉยๆ
นี่กูมาอำมาเนี่ย
ตะโกน
มีเรื่องจริงเหรอเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
ผมก็ไม่
เอาอะไรยำแล้วไง
ผมก็เลยเงียบ
เออได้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 ครับไม่แบบมันมีหลายคนนะมันมีหลายคนที่ร้องเข้ามาคือมันแบบให้ผมไปคุยอย่างเงี้ย
อ่าพี่พี่เห็นแล้วแล้วพอเมื่อวานพอเกิดเรื่องเนี้ยผมก็เลยเอารถคันนั้นอะไปให้พี่หลงลอง
เฮียแล้วไง
พี่หลงก็บอกว่าก็เท่ากับตอนที่ปรับนะตอนที่
มีเรื่องจริงด้วย
เกิน
อะไรอย่างงี้คือยังไงดีอะคุณตำรวจ คือไม่หมายถึงว่าอะไรอย่างงี้ผมผมทำอะไรผมผมต้องมายังไงเนี่ยเดี๋ยวคือแบบตำรวจจะหาว่าเอ้ยพวกดูไว้มาโวยวายอีกแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงมันคือจริงพวกผมไม่อะไรนะ
ลองดูก็ได้ค่ะลองลองรถดูเลยก็ได้ค่ะ
ครับไม่เพราะว่าเอาจริงเอาพูดตรงๆคือแบบว่าผมก็แบบผมก็มองว่าเออมันก็สมดุลแล้วแหละแต่เขาบอกว่ามันเร็วจริงเขาบอกวิ่งสามร้อยเงี้ยเขาบอกถ้าโอ้โหวิ่งสามร้อยอย่างงี้ก็
ไม่ไม่น่ามี
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่น่า
ไม่น่าไม่น่ามี
ไม่น่าถึงสักคัน
งั้นลองลองได้ไหมไปไปไปกับตำรวจได้ไหมดูว่าเอ้ยสามร้อยจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ว่าจากที่ผบขับก็น่าน่าจะพอบอกได้นะ
ไปไปคุณตำรวจไปลองรถดีกว่าไปไปไปผมเห็นเขาร้องเรียนกันมาเยอะแล้ว
ไปครับไป
ไปครับไปครับไปลองฮะไปลองฮะ
ครับเอาอย่างไปด้วย
เฮ้ยกูขโมยกูโดนหนักแน่เลยวะเฮ้ย
จบแล้วนะ
ไปไปไปเสร็จแล้ว
กูหนักแน่เลยวะเฮียเชื่อกูไหม
อันนี้คือให้ผมขับไล่ให้ให้ดูใช่ไหมครับ
ไม่เอาแค่เอาเอาขับเส้นตรงนะขอดูมันเส้นตรงหน่อยไหมนี่นี่ขวานี่ขวานี่
ตรงนี้เลยใช่ไหมตรงออกนอกเมืองเลยเนาะ
อันนี้เราเอาเดี๋ยววิ่งจอกันจอกันคุณจอจอกันจอกันอ่านี่นี่ อ่าเสร็จปุ๊บแล้วคุณตำรวจซัดยาวไปถึงหน้าคุกใหญ่นะ
โอเคครับ
เฮียกูโดนแน่เชื่อกูไหม เฮ้ยหูวิ่งสามร้อย เฮ้ยนี่มันสามร้อยจริงเนี่ยคุณตำรวจเกินไปโกงเกิน ไอ้นี่สามร้อยจริงเนี่ยคุณตำรวจก็เห็นในสามร้อยจริงเนี่ย
อ่ามันเด้งไงมันเด้ง
เฮ้ยไม่มีมันจะมาจะมาดงมาเด้งอะไรอะเป็นกะลี่บะลี่อะเด้งอะไรอะ
มันเด้งเดินไงเนี่ย
โอ้คุณตำรวจโคตรเร็วเลย
เรานิ่งๆดูเรานิ่งๆดู
นี่ผมพูดตรงนี้ขนาดคุณตำรวจขับแล้วกระตุกเนี่ยแบบว่าแบบสายตาคุณตำรวจกระตุกเนี่ย
ไม่ตกครับไม่ตก
กระตุกดิโอ้โหภาพผมยังเห็นคุณคุณตำรวจสายตาผมเห็นคุณตำรวจกระตุกยิกยิกเลยเนี่ยนี่ขากลับผมขอลองไหมผมขอลองลองได้ไหมลองได้ไหมผมลองได้ไหม
ได้ครับได้ได้ อันนี้ลืมผมหรือเปล่า
อะไรนะคุณตำรวจ คุณตำรวจถ้าผมขโมยเลยโกรธไหมถ้าแบบผมขโมยไปเลยโกรธไหม
โกรธอันนี้โกรธเลยอ่ะอันนี้โกรธเลยอ่ะ
ถ้าขโมยแล้วขับออกไปเลยหายไปเลยโกรธไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โกรธไหมถามจริงโกรธไหม
ตกลงกันแล้วไง
เอาไม่ไอ้ไอ้ตกลงอะถูกแต่ว่าถามว่าโกรธไหมถ้าเกิดขับขับขโมยไปเลยโกรธไหม
กดวอพูดเลยกดวอเรียกเพื่อนเลย
โกรธเพราะเรียกว่าตามจับเหรอ
ใช่
เอาเอาแบบสมมติเอาแบบให้ให้วิ่งตามไปเรื่อยจนถึงสถานีตำรวจโกรธไหม
โกรธเลยอะแบบงอนเลยอะ
อ่ะค่อยๆขับไปกี่โกรธไหมโกรธไหม
โกรธโกรธงอนเลยอะไม่ไหวอะไม่ไหว ให้ผมไปเฮ้ย
อ่ะเราเล่นเราเล่นอะไรขึ้นขึ้นขึ้นอะไรนี่เราเราคือลองลองคือลองลองคือลองเฮียโคตรเร็วเลยสัตว์ รถมึงเร็วว่ะไอ้เฮียกูจะรู้เดี๋ยวรู้ไอ้สัตว์รถมึงเร็วใช่ปะ วอลทิมลงน้ำแม่งเลย โอ้โห
วิ่ง เลยอยู่ละ
เอ้ยเร็วอยู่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  เฮ้ยเอา อีเวนเอ้ย เร็วไอ้สัตว์แล้วแล้วมึงเร็วไอ้หน้าเฮียทิ้งน้ำแม่งเลยแล้วแล้วแล้วมึงเร็วไอ้สัตว์ ว่าแต่ไอ้เฮียกูวิ่งกลับเลยวะ พ่อมึงอะ ไอ้เฮียมันวับหัวไอ้เฮียเร็วค้นไอ้สัตว์ ไอ้เฮียเอ้ย พาเจอมาทรมานแท้ๆ ไอ้หน้าสัตว์เอ้ย เฮ้ยเฮียเอาตัวเองมาทรมานอ้าวไอ้เฮียไปที่เบิกรถดีกว่า กูรอดแค่นั้นนะ อ้าวโอ้โหไม่มีรถอีก เฮ้ย เอาแต่รถมันเลี้ยวแข็งถูกไหม
ใช่ครับเลี้ยวยาก
อ่าอ่ารถมันเลี้ยวแข็งอยู่ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่เฮียรถเลี้ยวโคตรยากเลยคุณตำรวจเลี้ยวยากจริงเลี้ยวยากจริง เฮ้ยแข็งนะแข็งนะถ้าด่าผมอะแข็งนะเอาจริง
น้ำน้ำโอ้ยตายเนี่ย
ไปละ เร็วเหรอมึงรถมึงดีเหรอ โอ๊ยโอ๊ยตาย
อันนี้อันนี้ผมก็แข่งไปแล้วพี่
ไม่มันเลี้ยวเบรกไม่อยู่คุณตำรวจรถมันมีปัญหาบ้านนี้อันนี้รถมีปัญหาปะ ผมลองเบรกแล้วเบรกแข็งนะเบรกแข็งเบรกแข็งเบรกแข็งอยู่
ก็น่าจะ
ไอ้คุณตำรวจแต่เบรกแข็งจริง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 เพราะผมกดเบรกเมื่อกี้มันไม่หยุดเลยนะเบรกคุณตำรวจไม่หยุดเลยนะ เอ้ยจีบีดีจัดเว้ย
ให้ตำรวจทุกคนกินดิพี่
ใช่ครับกำลังจะไปเก็บเลยครับเมื่อกี้รอรอ
เอาคุณตำรวจครับเป่าอะไรครับไม่จีบีครับเป่าอะไรครับ
หนูเหรอหนู
ครับผม
หนึ่งสี่ครับ
สามหนึ่งสี่เอาสีอะไรดีครับ
จีบีแล้วเป็นยังไง
เอาสีชมพูครับสีชมพู
เอาดูสีให้สีเขียวไปแล้วกินจีบีดีจัดนะครับคุณตำรวจเป่าอะไรครับ
ครับผมดี
เป่าอะไรครับคุณตำรวจเป่าอะไรครับ
กระเป๋าหกหนึ่งศูนย์ครับ
นี่ครับจีบีดีจัดนะครับ คุณตำรวจเป่าอะไรครับไม่จีบีครับเอาสีอะไรดีครับ
สีเจ็ดครับสีไหนก็ได้ครับอะไรหมดครับ
โอเคครับดื่มอะไรครับจีบีดีจัดนะครับ
จีบีกินจีบีแล้วดีจัด
ขายแล้วก็ อ้าว
ไปละอืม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 รอวันนี้มานานละ
สนอเฉินแทง
โอ้ย
พี่สอนอ
โอ้
อะไรอ่ะ จีบีดีจัดไหมล่ะมึง
เอ้ยคนเดียวครับจีบีดีจัดเลยคนเดียวเลย
คนไหนจับคนไหนก็จับ แค่คนเดียวแค่คนเดียวแค่คนเดียว
อะไรครับเนี่ย
แค่คนนี้
คนเดียวคนเดียว
ดีดีจัด
อย่างแรกครับก่อเหตุบริเวณสอนอนะครับแสนหนึ่งสาม
ครับ
นะทำเจ้าหน้าที่จนสลบนะครับ
ครับ
ห้าหมื่น
ยอมรับทุกข้อกล่าวหาครับ ครับเพราะจีบีมันดีดจัดครับ นี่ ดีดไหมล่ะ ไอสัตว์กูกะอยู่แล้วแม่งต้องจบแบบนี้ ไอ้เหี้ย แต่ไม่เป็นไรกูเก็บโจทย์กูอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูเจอโจทย์กูไงโจทย์คือโจทย์เว้ยเหี้ย ดีจัดดีจัดไปละมึง เหี้ยเอ้ยกูกะอยู่แล้วไอ้สัตว์ ว่ากูติดแน่